สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ บ้านใบบุญจะมีเคล็ดลับความงามมาฝากกันค่ะ มีคนถามมาว่า เอ๊ะพี่นุ้ยทำยังไงนะ ถึงหน้าเด็กตลอดเวลาเลย ก็ตัวนี้นะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับตัวนี้เลยค่ะ พี่นุ้ยทาน BOOM DNA D-NAx นะคะ ซึ่งเขาจะมีเนี่ยค่ะ มัลติวิตามิน วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B1 B2 B3 B5 B6 B12 ไบโอตินและ folic acid ด้วยค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นเคล็ดลับความงามของพี่นุ้ยนะคะ อายุเยอะแล้วค่ะ ผู้หญิงนะคะก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ เพื่อให้เรามีสุขภาพดี ผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วก็หน้าใสนะคะ อายุเยอะแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองได้นะคะ ก็ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ หน้าของคุณค่ะจะกลับมาเป็นมีชีวิตชีวาแล้วก็หน้าเด็กได้มากขึ้นค่ะ ด้วยเม็ดนี้นะคะ
วิธีการดื่มง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพียงแต่เราเติมน้ำสะอาด 1 แก้วนะคะ ประมาณ 150 มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็นำเม็ดฟู่นะคะ ใส่ลงไปในแก้ว 1 เม็ดค่ะ หลังจากนั้นแล้วค่ะเม็ดฟู่เขาก็จะละลายเขาเองนะคะ ก็หลังจากละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถรับประทานได้ทันทีเลยค่ะ วิธีรับประทานก็คือง่ายมากๆ วันละแค่ 1 ครั้งเองนะคะ ซึ่งเขาจะมีวิตามินต่างๆ 10 ชนิดเลยค่ะ ซึ่งสำหรับเพียงพอในแต่ละวันที่เราต้องการ ตามไทย RDI ได้เลยค่ะ ก็ตัวนี้นะคะที่เป็นเคล็ดลับของนุ้ยนะคะที่รับประทานทุกวัน หลังจากรับประทานแล้วอะค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นด้วยนะคะ ก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราทำงานหนักๆนอนหนักๆ ไม่ใช่ค่ะ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอขอโทษนะคะ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอทำงานหนักๆนะคะ ตัวนี้ค่ะช่วยได้มากๆเลยค่ะ เคล็ดลับนะคะ ร่างกายต้องการสารอาหารที่ครบ 5 หมู่นะคะ แต่ถ้าเกิดในแต่ละวันเนอะเราไม่สามารถที่รับประทานได้ครบนะคะ ก็สามารถมีตัวนี้ค่ะเป็นตัวช่วยเราอีกตัวหนึ่งค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ